ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้เรามีผู้โชคดี2ท่านนะเป็นแม่ลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
นิ้งค่ะ
คุณหนิงกับน้อง น้อยนาสองคนนี้เป็นแม่ลูกกันแล้ววันนี้ผมถือโอกาสพามาทานเพราะอะไรรู้ไหมคุณแม่เนี่ย น่ารักมากขายข้าวแกงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวขายข้าวแกงขายที่ไหนครับ
ขายอยู่ตรงเทศบาลบางเมืองค่ะ
เทศบาลบางเมืองขายมากี่ปีละ
น่าจะเกิน20ค่ะพี่ ก่อนเขาเกิด
น่าจะเกิน20ส่งลูกเรียน
นะ
จนวันนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าในขณะที่เราเชิญไปเนี่ยลูกสอบได้พอดี
ใช่ค่ะ
สอบได้ที่ไหนคะ
ศรีนครินทรวิโรฒ
ศรีนครินทรวิโรฒยินดีด้วยเย้ ก็เลยถือโอกาสนะครับฉลองให้แม่ค้าข้าวแกงส่งลูกเรียนนะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยากจะกินอะไรอร่อยๆวันนี้ต้องร้านนี้ครัวบ้านปูไข่ดองผมบอกกันนะใครอยากกินอาหารทะเลสดๆกุ้งหอยปูปลามาร้านนี้เลยไม่สดนะต่อว่าผมได้เลยไปฟังเลยครับที่มาที่ไปของร้านครัวบ้านปูไข่ดองไปชมเลยครับ
สวัสดีครับ ผมคุณโน้ตเจ้าของร้านอาหารบ้านปูไข่ดองนะครับ ในร้านอาหารของเรานะครับ มีอาหารทะเลทุกชนิดหลักๆที่เป็นตัวแบบ signature ที่เวลาคุณมาที่ร้านเรา นั่นคือ 1 คุณต้องกินปูไข่ดอง อย่างที่ 2 ซึ่งเป็นเมนูหลักของเราก็คือปลาหมอทะเลปลากุสลาก แล้วก็กุ้งลายเสือ กุ้งแม่น้ำกุ้งมังกร ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากรับประทานอาหารทะเลสดแบบยกทะเลมาไว้ที่กรุงเทพเรียนเชิญที่ร้านอาหารบ้านปูไข่ดองนะครับ เรายินดีต้อนรับทุกวันเปิดทุกวันนะครับ
เย้วันนี้นะคุณผู้ชมครับประจวบเหมาะเลยยิ่งกว่าหัวหินเหมาะชะอำเหมาะประจวบเหมาะ เหมาะทุกอย่างเลยแล้วก็รอนานไหมถามจริง
นานมากพี่ตีนานจนลืมอีกค่ะ
นานจนลืมแต่เราไม่ลืมครับรายการนี้ใครสมัครเข้ามานะครับเราจะพยายามทยอยคิวให้คุณผู้ชมได้กินวันนี้เป็นไงสมใจไหมกุ้งมังกร
ค่ะ โอ้ยสุดยอดสิ
สุดยอดเลยเคยกินไหม
ไม่เคย
ฉลองเลยลูกมาพี่ตี๋อ้วนจะจัดให้ คุณผู้ชมครับรายการนี้เป็นรายการเดียวก็ว่าได้นะครับที่ทำอย่างนี้มาตลอดโดยเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้มีโอกาสได้มากินของอร่อยแบบฟรีๆนะครับสมัครเข้ามาได้เลยครับบอกประวัติส่วนตัวนะครับอยากกินอะไรแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปกับเวิร์กแคสเข้ามาในช่วงนี้นะครับสมัครมาเลยเดี๋ยวรายการตี๋อ้วนชวนหิวจะจัดให้แบบนี้จริงไหมฮะ
จริงค่ะ
ของจริงนะ
ของจริงค่ะ ไม่หลอก
อยากไปซื้อข้าวแกงไปได้ที่ไหนอะขายที่ไหน
เทศบาลบางเมืองค่ะ ติดกับโรงเรียนคลองมหาภูมิค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการขอบคุณน้องน้อยหนาด้วยนะยินดีด้วยนะคะสอบติดตั้งใจเรียนแล้วโตขึ้นจะได้กลับมาดูแลคุณแม่ได้ด้วยนะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของร้านดีกว่าเขาจะบอกว่าร้านนี้อยู่ไหนนะฮะคุณผู้ชมมากินได้รับประกันความสดให้เลย
ขอบคุณค่ะพี่ตี
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว เพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้านขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิว แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิว ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ต้องขอบคุณเชฟโน้ตมากนะครับ ครัวบ้านปูไข่ดองที่ให้โอกาสนะครับ แม่ลูกนะครับ แม่ขายข้าวแกงส่งลูกเรียน ลูกสอบติดนะฮะมาฉลองกันนะที่ร้านนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากเลย วันนี้ทาง World Gas นะครับ โดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ขออนุญาตมอบแก๊สบรรจุ 15 กิโล 1 ถัง ให้ทางร้านไว้ใช้ 1 ถังนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ส่งโดย ไทยแก๊สช็อปสาขา 16 สำโรง 023942975 ส่วนย่านสำโรงบางนา ใครอยากสั่งแก๊สนะครับ แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ที่ไทยแก๊สช็อปได้เลยนะครับ ร้านเนี้ยสดเรือหายคุณผู้ชม มากินได้เลย อาหารทะเลกุ้งมังกรปูไข่ดอง ถ้าจะมาร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ซอยบางนาตราด32ครับ
ครับ
คือเป็นอยู่ฝั่งขาเข้าจากของบางนาตราดนะครับฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนา
เปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มเปิดทุกวันครับ
แวะมาเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณครัวบ้านปูไข่ดอง อยากกินของสดมาได้เลย
ขอบคุณครับ